สวัสดีครับ พวกเรา twenty-five hours ดีใจมาก ๆ นะครับ ที่กรุงเทพมหานครของเราจะมีมหกรรมดนตรีหน้าร้อนที่ยิ่งใหญ่แบบนี้สักที และพวกเรา twenty-five hours ก็ตื่นเต้น และดีใจมาก ๆ เช่นกันนะครับ ที่จะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเวทีที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกแบบนี้ เตรียมไปซ่ากับพวกเราได้ที่งาน Bangkok Summer Festival ในวันที่ เจ็ด ถึง แปด พฤษภาคมนี้ แน่นอน
นี่เป็นแค่ตัวอย่างความซ่ามหกรรมหน้าร้อนนี้ของงาน Bangkok Summer Festival by Coca-Cola เรายังเตรียมความซ่าหน้าร้อน รอให้คุณมาปลดปล่อยความซ่าหน้าร้อนนี้กันให้สุดๆ เตรียมพร้อมหรือยัง วันที่ เจ็ดถึงแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ ที่ราชมังคลากีฬาสถาน ซื้อบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา บัตรราคาเต็ม สี่ร้อย บาท หรือซื้อบัตรครึ่งราคา เพียงนำฝาโค้กที่มีสัญลักษณ์ Coca-Cola Music จำนวน สิบ ฝา บวกเงิน สองร้อย บาท ซ่าจัดเต็มแบบนี้ เตรียมตัวปลดปล่อยความซ่าหน้าร้อนนี้กับเรา ที่มหกรรมทะเลโฟมยักษ์ Bangkok Summer Festival by Coca-Cola ซ่าสุดแนว มันแตกฟองกับมหกรรมหน้าร้อน ครั้งแรกของกรุงเทพมหานคร เจอกันแน่นอน